ดูกันเราขายอะไรขายปลาน้อยนี่จานละยี่สิบ ปลาน้อยจานละยี่สิบไปไป ไปดูพี่ญาขายปลาน้อยกันนะ มาขายให้หน่อย หนูมาขายปลาให้เจ๊หน่อยเร็ว
เอาอะไรคะ
จานละยี่สิบปลาน้อย มาเร็วเร็วเร็วจานละยี่เอาเร็วเร็ว
มาเลยจ้า
เทงเลยแถมหน่อยดิ แถมหน่อย
น้ำพริกกากหมูคะ นี่ค่ะ
จานละยี่สิบปลาปลาน้อย
เท่าไหร่จ๊ะ ไม่นาน
เอามาดูว่าเราจะขายกันหมดไหมวันนี้
เอากินเลยครับเดี๋ยวมายิงแล้วครับ
เอาดูว่าเราจะขายกันหมดไหมวันนี้
ห้าสอง
จานละยี่สิบมันเยอะ เอาไหมมันเยอะนะซื้อไปเก็บไว้ได้เอาจานหนึ่งเห็นไหม
มา
บอกว่าซื้อไปเก็บไว้เลย มันเยอะมันถูกมันอร่อยนี่ด้วยลูกยี่สิบ เอาแถมแถม
แคบหมูไม่มี
จานละยี่สิบเลย
ไม่มีค่ะพี่ สองหกสองเจ็ด
มีจ้านั่นไงน้ำพริกกาก หมดหมด เขาจองหมดแล้วเหลือแต่ปลาน้อยจานละยี่ไปดิ
แป๊บนึงนะคะ
มันเยอะ มันมีแคลเซียม
ขอบคุณค่ะเอาอะไรจ๊ะ
มันบำรุงกระดูก
น้ำพริกกากหมูจ้ะ
จานละยี่สิบเอาไหมเอาไหม เอาไหมจานละยี่สิบ มันเยอะยี่สิบบาทมันเยอะ ไปแช่ตู้เย็นไว้ จานละยี่สิบ
เอาอะไรคะ
เอาปลามาเทอีกจ้า ปลามาเทอีกนะจ้าจานละยี่สิบ เอาไหมจานละยี่สิบ
ยี่สิบ
จานละยี่สิบ
เอาอะไรจ๊ะ เอาสาม
จานละยี่เลยเอาถุงอื่นมาจะเจ๊จะใช้ใช้ขายปลาอย่างเดียวเลยนี่ อาจานละยี่สิบมันเยอะ มันเยอะมันเยอะ
เอาอะไรคะ
อร่อยมันเยอะ
บาท
สองจานเลยไปแช่เย็นไว้ทอดกินอยากกินก็มาทอด ไม่อยากก็แช่เย็นไว้ <laughs> เอาเยอะยี่สิบบาทมันเยอะ
แฟนหนู
สี่สิบบาท
พรุ่งนี้จะมี
ขอขอก่อนได้ไหม <laughs> เหลือหกสิบบาทเอาไหม มันเยอะ มี เอาเอาเท่าไหร่
ขายยังไงเก้าสิบครับ
จานหนึ่งปลาน้อยปลาน้อย
เอาอะไรจ๊ะ
เอาแถม
เพื่ออะไรคะ
ปลาน้อยปลาน้อยยี่สิบ
กี่จานจ๊ะ หยิบมาเลย
ปลาน้อยหยิบมาเลยหยิบมาเลย มันเยอะมันถูกมันอร่อย
จ้า ค่ะ
มันเยอะ ฮะขีดยี่ห้านู้นน่ะ
เอง
ปลาน้อยจานละยี่
เจ๊คะ
อาจ้าจ้าจ้า
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
เอาให้ขีด
จานหนึ่งนะ
เอาอะไรคะค่ะ
จานละยี่สิบปลาน้อยเอาขายดีปลาน้อย ปลาน้อยมันบำรุงกระดูกเอาไปเลยแถม
สี่ร้อยแปดสิบนับดูก่อนนะคะ
จานละยี่
ขีดเดียว แป๊บนึงนะพี่
ปลาน้อยมันเยอะมันเยอะยี่สิบบาทมันเยอะนะ เอามันเยอะจริงนะเนี่ยยี่สิบบาทมีใครขาย จริง เอาไหม
ยี่สิบห้าจ้าเอาอะไรนะคะ
ปลาน้อยจานละยี่ มันเยอะมันถูก
ขอบคุณค่ะ
มันอร่อย เอาไปเลยจานละยี่ ปลาน้อยจานละยี่สิบจ้า เอาไปเอาแถม จานละยี่เอาไปทอดเองเลยนะวันนี้ อ่าใส่ได้เลย ทอดเสร็จคลุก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 เอาจานละยี่จ้า
ร้อยเดียวจ้า
จานไหนคะ จานนี้ยี่สิบบาทเลย
ไปเอาปลาค่ะ
จานละยี่สิบจะปลาน้อย
ปลาเนี่ยค่ะ เจ๊ค่ะไม่เอาค่ะ
ได้มาเยอะก็ขาย
ไม่เอาค่ะ
ถูกๆไปเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เอาอะไรจ้ะ
เอาปลาน้อยอ่ะแถมไปยืนรอนาน จานละยี่จะปลาน้อย เอามาเร็วๆ หมดแล้วไม่มีนะหมดแล้วหมดเลยนะปลาน้อยเนี่ย
ไม่รู้มันไม่ทำงาน
จานละยี่จ้า
ไม่ทำงาน
เออมันเยอะ
ใครอ่ะ มันหยุด
ไม่ทอดก็ไปแช่เย็นไว้มันเยอะ มันเยอะดูเห็นไหมบอกว่ามันเยอะมันมาอีกแล้วเอามาเท เอามาเทเอามาเท
ใครตัวใครตัว
โอ้ยเทงี้ดิ
เพื่อนหนูไปตรวจแล้วอะไรคะ
รู้เรื่องไอ้นี่
เพื่อนหนูไปตรวจแล้ว
อะไรเร็ว
เห็นเลย
เอาไปเอาไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เอาไปไปไปเก็บไว้ก่อน
อะไรจ๊ะ
จานละยี่มันเยอะ
เอาก็เพื่อนนะ
จานนี้นะ
แต่ก็ยังไม่ทำงานไง
จานละยี่มันเยอะมันเยอะ
ก็มีแบบพาสปอร์ตอะ
มันเยอะ ไอ้สีแดงแดงจิ้มที่ไหนคนโทรเข้ามายี่สิบบาท ยี่สิบยี่สิบไม่รับเขาถ่ายวิดีโออยู่
จะขายของตอนนี้ไม่ได้ไงคะ
จานละยี่สิบ
เรากักตัวไปก่อนสิบสี่วัน
เอาไปเลยจานละยี่สิบเอาทอนสามสิบ จานละยี่เลยค่ะ
ปลาร้าไม่มีหรอ ปลาร้าไม่มีค่ะ
มันเยอะมันเยอะ
ก็รอสิ้นเดือนก็ได้ขายแล้วมั้ง
เอามาเทมาเท
ใช่ค่ะ
ไอ้นางเทเจนี่เท จานละยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเทตรงนี้เทตรงนี้
ค่ะ
จานละยี่เลยปลาน้อยมันเยอะ จะหมดไหมจะหมดไหมวันนี้ หมูกระจกหมดจ้า ปลาเล็กปลาน้อยไม่มีเยอะ จานละยี่เลย จานละยี่สิบไปเลย จานละยี่สิบปลาน้อยเอากี่จานบอกมาเลย เอากี่จาน วันนี้ไม่ขายอย่างอื่นแล้วขายแต่ปลาน้อย
หมูหมดแล้วค่ะ
จานละยี่สิบมันเยอะมันถูกมันอร่อย
เก้าสิบคะแนนก็ตั้งเลย
จานละยี่เลยโอเค
เอาอะไรดีคะ
ทอนสามสิบ
เท่าไหร่จ๊ะ อาจารย์หนึ่งอ่ะ อันนี้นะ
จ้าจ้า
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้
จานละยี่สิบไปเลยจะปลาน้อย
นี่อะไรคะ
ปลาน้อยยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบจ้ะ ค่ะ
เอาใส่ไปเลยเยอะๆจานละยี่จะมันเยอะจริง
ปลาร้าไม่มีค่ะ
มันเยอะจริงมันมีวันเดียวนะวันหลังมันไม่มีนะ เออ
ขอโทษกันโทษ
จานละยี่เลยปลาน้อยเอาจานหนึ่ง
สองพัน
จานละยี่ เอาไปเลย
แล้วออกมาแล้ว
จานละยี่
เอาถุง
หนูหนูมาขายมะม่วง
ฮะ
ขีดละยี่สิบห้า
จ้า ให้ให้หนูจานหนึ่งจ้ะ อะไรก็
จ้าจ้า จานละยี่มันเยอะมันเยอะ
โอ้โห สี่สิบจ้า
เอาสองขีดมะม่วงสองขีดหนูมาขายมะม่วงเร็ว
ออกแล้วเหรอจ้าจ้าไปแล้วค่ะ ปลาไปเหรอ จ้ะ
ปลาครึ่งโลร้อยเอาครึ่งโลเลยเหรอ
ตอนไหนอะพี่เอาไปไหน
เอาเอาถุงละครึ่งโลมีไหม อ่าไม่ได้เอามาเดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวให้น้องมาให้
อ่าอันนั้นขีดละสี่สิบจ้า
จานละยี่ค่ะปลาน้อย
อันนี้ของพี่ใช่ไหม
เอาปลากี่จาน
สี่สิบบาท
สองจาน
ตอนไหนอะพี่นะ
วายได้โอ้ได้ถ้าแช่เย็นได้เป็นเดือน สี่สิบบาท เอาถุงครึ่งโล
รอแป๊บนึงค่ะค่ะค่ะ
ช่างกับอันนี้ก็ได้ ครึ่งกิโลไปเลย
รอแป๊บนึงนะพี่
เอาจานละยี่เลยปลาน้อย
เป็นห้าร้อยสามสิบจ้า
ปลาน้อยจานละยี่สิบ
ร้อยสามสิบจ้า
เอาครึ่งโลเอาเกินให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
จ้าหมูถุงละครึ่งโลสองถุงใส่ถุงสวย
จ้า
ใส่ถุงสวยนะจ๊ะ
แป๊บนึงนะคะ
เอาซื้อไว้ก่อนไอ้นั้นเร่รอยห้ารอยพอดี
สองถุงเนาะ
ห้ารอยพอดีนะ
สองถุงนะคะพี่
จานละยี่เลย
น้ำพริกปลาร้ามีไหมครับวันนี้
จานละยี่สิบ จานละยี่สิบปลาน้อย ร้อยหนึ่ง
น้อง น้ำพริกปลาร้าวันนี้ทำไหม
ไม่มีจ้า
ปลาร้ายังไม่มี อ่าเดี๋ยวถ่ายมา มาไม่เอาจานหนึ่งมันเยอะ มันเยอะมันถูกจ้าปลาน้อย จ้าปลาน้อยขายแป๊บเดียวขายไม่นาน
เหมือนกัน
ขายไม่นานเพราะว่ามันขายดี จานละยี่แถมไปเลย
เท่าไหร่คะ
จานละยี่ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีก
สองร้อยห้าสิบค่ะ
<laughs> ซื้อไปแล้วซื้อ
ให้มาสามร้อยตอนห้าสิบนะคะ
กลับมาซื้ออีก แกะใส่เทมาเลยลูกแกะเทมาเลย จานละยี่เลย
หมูขายยังไงอะคะหมูไหนจ๊ะหมูสวนขีดละสี่สิบจ้า ถ้าเป็นถุง
ปลาน้อยจานละยี่เลย
อ่าถุงนี่เอาครึ่งโลสองร้อยจ้ะ
โอ
เอาอันนี้เหรออัน้นี้ อันนี้เนาะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเจ๊เทง ปลาน้อยจานละยี่ สองจานนะโอ้มันสวยมันสวย มันสวยมันสวย อย่างเลยไปทอดเองเลย ได้จะแท้ไหม จานละยี่
เอาอะไรจ๊ะ
หนึ่งจาน จานละยี่เลยค่ะ สองจานเอาไปสี่สิบบาท
เอาอะไรคะ
เที่ยวกี่จาน
หมูสวรรค์เนี่ยนะคะ
จานละยี่จะปลาน้อย จานละยี่ เอาไปเลยหนึ่งจาน จานละยี่เอากี่จานจ๊ะอร่อยนะคะมันจืด ไปแช่เย็นไม่ได้เป็นเดือนเลยนะ จานละยี่สองจานได้แล้ว เนี่ยเอากี่จานจานละยี่ ทอดเองเลยมันทอดแป๊บเดียว จานเดียว
แปดสิบค่ะ ร้อยยี่สิบจ้า
จานละยี่เลยเอาไป
เอาอะไรคะ
จานละยี่ จานละยี่จานละยี่เอากี่จาน เอากี่จานจ๊ะสองจาน
ได้จ้ะ
จานละยี่สิบไปเลยปลาน้อย กินปลาน้อยเดี๋ยวกินปลาใหญ่ เอาสี่สิบบาท
นี่ค่ะสี่สิบ
จานละยี่เอากี่จานยี่สิบ จานละยี่มันกินอร่อย
อันนี้สี่
เยอะมันถูก
ห้าสี่เก้าเก้าหกร้อยห้า
มันอร่อย จานละยี่
สองขีดเหมือนกันปะ ขีดเดียวอ๋อ
จ้าจานละยี่จ้า
กินเลยค่ะเลย
เอากี่จาน
ห้าสี่เก้าเก้าสามร้อยยี่สิบจ้า
จานละยี่จ้า ปลาน้อยจานละยี่
เอาอะไรคะ
ปลาน้อยจานละยี่สิบไปเลยจะหมดแล้วนะเหลือแค่นี้แล้ว
อะไรดีคะ
จานละยี่ อันนี้สองขีดด้วยนะ ขอถุงสองขีดหน่อยลูก จานละยี่เลย ห้าสิบกับยี่สิบเป็นเจ็ดสิบทอนสามสิบชน
ค่ะ
ทอนให้เจ๊ด้วยสามสิบ
อันนี้เจ็ดสิบห้าจ้า อันนี้สามสิบค่ะ
จ้า
พี่จ๊ะ
ทอนสามสิบ
เอาอะไรคะ
เอา
โลละสองร้อยห้าสิบครึ่งโลร้อยยี่สิบห้า
พี่เอาอะไร เพชรร้อยหนึ่ง ให้ชนร้อยหนึ่งชน
จ้า
จานละยี่ไหม มีแค่นี้แล้วนะเดินกลับมาหมดแน่นอน ฮะ จานละยี่
สองโลพี่สองโลหนึ่ง
จานเดียวหรือสองคะ จานละยี่สิบตัวเล็กตัวน้อยสวยมาก ทอนสามสิบให้เจ๊ด้วย
อะไรคะ อันนั้นถุงเท่าไหร่คะ
จานละยี่ จานละยี่ปลาน้อยเอาเร็วๆสวย
สามสิบจ้า
สวยมันสวยมันเหลือแค่นี้
มะม่วงครึ่งโล
เดินกลับมาไม่มี
แป๊บนึงนะคะ
จานละยี่เดินกลับมามันหมดนะมันมีแค่นี้นะ
ของป้าเขา คนละเจ้าค่ะ
ดูดิตัวมันเล็กมากเลยมันสวย
อันนี้เท่าไหร่ ครึ่งโลของพี่ผู้หญิงนะ
มันสวยมันถูกมันเยอะยี่สิบบาท
คนนี้ เอาร้อยหนึ่งนะ คนละเจ้าแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ครึ่งโลร้อยยี่ห้าของพี่คนนี้ร้อยยี่ห้าก็ได้
ยี่สิบบาทซื้อได้ร้านนี้ร้านเดียว จานละยี่เลยค่ะ
พี่ตังเงินปะ
โอ้มันเยอะมันถูก
ได้รับตัง นะ รับตัง
ดูดิ
รับตังให้หน่อย
สวย
คนนั้น
เอาไหม
คนนี้
เอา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 แล้วถุงเจ๊ไปไว้ไหน
เยี่ยอะไรคะ สารยาง
จานละยี่เลยปลาน้อย ปลาน้อยจานละยี่สิบ
หนึ่ง
จานละยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่ห้าจ้ะ
อ่ะมันเยอะมันสวยมันถูก
แป๊บนึงนะพี่
ปลาน้อยจะปลาน้อยเอาไหม เอาเปล่า
ของหนูยังไม่
บวยพรุ่งนี้ค่อยมาเอา เดี๋ยวลืมละสั่งมาตั้งแต่ก่อนหยุดอีก เดี๋ยวมาให้ ปลาน้อยยี่สิบบาทฮะ สองจาน อ่ะเดินกลับมาไม่มีเหลือบอกเลย จานละยี่
ขอบคุณครับเอาอะไรจ๊ะ
จานละยี่จ้า เดินกลับมาหมดแน่นอนปลาน้อยนี่จะบอกเลย ยี่สิบ
อย่างเดียวเหรอคะ
ใส่จานเลยใส่ถุงเลย
ห้าสิบ
ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย จานละยี่ จานละยี่หมดแล้วหมดเลยนะ จานละยี่ จานละยี่เอาอีกจานหนึ่งเอามา มันเยอะไงมันเยอะ จ้า จานละยี่เลย ขายแค่นี้แหละพอแล้ว หมดแน่เอา จานละยี่สิบเราจะหมดแล้ว เดี๋ยววันหลังเรามาดูว่าเราจะขายอะไรกันเอาจานละยี่สิบเดี๋ยวก่อนขายลูกค้าก่อน จานละยี่สิบ จานละยี่เลย เอาไป อ่า เดี๋ยววันหน้าเรามาดูว่าพี่ญาจะขายอะไรให้ดูนะ เดี๋ยวตามพี่ญาไปดูกันว่า
สองขีด
ครั้งหน้าเราจะขายให้ดูกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมพี่ญานะ โอเค บ๊ายบาย